ครับนี่ก็เป็นตู้โชว์นะครับ ตอนล่างก็จะเป็น บานสั้นลิ้นชักแล้วก็ เป็นบานยาวอันนี้ก็จะเป็นบานกระจกนะครับผม ด้านในจะเป็นคิ้วเป็นนะครับผม งานใส่กระจกได้นะ ข้างหน้าก็จะเป็นคิ้วตาย ครับ เป็นแนวคลาสสิกฮะ <laughs> อันนี้บานตอนล่าง นะ เปิดท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นไม้พับถ้วย ด้านในเป็นไม้อัดยางนะ ไส้ในก็เป็นสิบห้ามิล ด้านหน้าก็เป็นไม้อัดสักปะขอบด้วยไม้ไม้ไม้ปะขอบเป็นไม้สักตีคิ้ว หนาประมาณหกมิล นะ นี่ก็เหมือนกัน ครับ ข้างในก็ ประมาณนี้ฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่างเขาจะเจาะอันนี้หรือเปล่าอ่ะ เจาะเป็นปุ่มรับชั้น เป็นชั้นแบบว่ามีถอดปุ่มปรับระดับได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นกันชนบาน เป็นเอาไม้สักมาทำนะ ประมาณนี้ครับ อ่ะอันนี้ลิ้นชัก เป็นรางสเตนเลส อ่ะกับ รางนี้ก็ลื่นนิ่มดีอ่ะ ครับ หลักการเดียวกับหน้าบานฮะทำหน้าลิ้นชัก นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนกับหน้าบานคิ้ว หน้าลิ้นชักก็เป็นคิ้ว หลักการเดียวกันอันนี้เป็นไม้สิบห้ามิลตัวข้างเห็นไหม พื้นก็เป็นไม้ ครับ พื้นเป็นไม้อัดยาง นะ แต่ตึกตอนนี้เขายังไม่ได้ใส่อ่าดามพื้นให้แข็ง ยังไม่ได้ใส่ดามพื้น ปกติต้องมีไม้ดามพื้นให้แข็งกว่านี้แต่นี่ก็ถือว่าแข็งแหละ แต่เขาช่างก็น่าจะใส่อีกที ประมาณเนี้ยท่านผู้ชม เห็นนะ ส่วน โอเคนะ อ่า อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเขา ตั้งตั้งอ่าเช็คดิ่งตู้หรือยัง แต่ดูรวมๆร่องไฟมันก็ได้นะมันมันเฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากันแหละ นะครับ ช่องไฟความห่าง ก็ใกล้เคียงแหละเห็นไหมเห็นไหม มันห่างเท่าๆกันนะครับ น่าจะเช็คดิ่งตู้แล้วล่ะเพราะว่าเขามี มีลิ่ม หนุนตู้ไว้ นะ อันนี้ก็เป็นคิ้วสามเซน คิ้วสามเซนเสร็จแล้วก็จะมีคิ้วอ่าที่เป็น เขี้ยวกลมๆเนี่ยมาติดใต้คิ้วสามเซนทีนะ มันสวยตรงนี้แหละ อันนี้ก็เป็นตอนบนใช่ไหมก็จะมีคิ้วไอ้ตัวเล็กนี่ เป็นเขี้ยวนะเขี้ยวตะขาบมั้งเขาเรียกเขี้ยวตะขาบ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณนี้ อันนี้เป็นตู้ใส่กระจกนะบานนี้เป็นใส่กระจก บานกระจกนะข้างในก็กรุด้วยไม้อัด นะครับ มันพับถ้วยเหมือนเดิม ไม้สัก เพราะว่าต้องโชว์โชว์ด้านในลายไม้ใช่ไหมเป็นกระตู้กระจกใช่ไหม น่าจะกระจกเจียปีแหละ อันนี้ก็ บานทึบบานคิ้ว นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ่าอันนี้มีชั้นเป็นชั้นตาย เป็นชั้นตายนะ หน้าไม่สัก แบบถ้วยเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เคยได้มาร่วมงานทำเฟอร์นิเจอร์ built-in บ้างนะครับก็พอรู้โครงสร้างมันนะ ยังไม่เคยได้ทำคลิปสอนนะ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะครับตู้นี่ นะครับเขาก็จะเอาไม้ เป็นไม้โครงยาวๆตรงๆมาทำเป็นร่างแบบ วัดระยะว่าจะต้องติดอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็ใช้ร่วมกับแบบ ที่บอกขนาดกระดาษ เอ สี่ ด้วยนะที่ผมทำนะแต่ แต่ละช่างทำไม่เหมือนกันแต่ผมทำแบบนี้ ครับก็นี่ประมาณเนี้ย ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ก็เป็นไม้สักโชว์นะ แต่ไม่มี ร่องรอยของที่ว่าจะเจาะบานพับ น่าจะเป็นชั้นชั้นโปร่ง นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่าช่างเขาทำอะไรอยู่ นี่ก็เป็นบาน บานคิ้ว ตอนล่างก็เป็นบานสั้นมีลิ้นชัก เดี๋ยวก็จะมีไอ้ส่วนนี้ก็ ตรงเนี้ยติดโบตีน ประมาณสิบเซน นะ ข้างบนพอเวลาไปยึดกับตัวตู้ยึดกับฝ้าก็มีบัวบัวบนนะครับบัวบนข้างบน ผมไม่เห็นแบบเขาถ้าเห็นไม่เห็นแบบก็จะ มีแบบเขาเก็บไว้ไหนไม่รู้ ก็ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ครับ ดูเป็นวิทยาทานนะครับท่านผู้ชม ก็สวัสดีครับ